สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นภาพที่ถ่ายบนท้องฟ้านะคะ ช่วงที่จะมีพลังงานลึกลับมาเรียกนะคะ ว่าออกมาถ่ายรูปหน่อย บันทึกภาพหน่อยก็จะติดภาพบนท้องฟ้านะคะ จะมาแค่แวบเดียวนะคะ ไม่น่าจะเกินสักนาทีสองนาทีนะคะ ประมาณนี้ ก็จะได้เห็นปรากฏการณ์ต่างๆนะคะ ก็สวรรค์มีจริง นรกมีจริงนะคะ ก็นำมาให้ดูกันนะคะ เป็นบุญตา อาจจะไม่ชัดมาก แต่ก็ถือว่าโทรศัพท์ราคา 4,900 ถ่ายได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโชคดีนะคะ เขามาแค่แป๊บเดียวค่ะ ก็จะเป็นเหมือนตัวแมลงบินยุบยิบเต็มเลย นั่นคือเทวดามา เทวดาเทพ มารพรหมเปรตอสุรกายมาหมดเลยนะคะ แต่ว่าเราจะเรียกใช้ใครนะคะ เหมือนมีบริวารลูกน้องอะค่ะ เราจะเรียกใช้คนซื่อสัตย์หรือคนทรยศคนหักหลังประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเราเรียกใช้เทวดา บูชาเทวดา เทพพรหมนะคะ ก็จะได้ดี แต่ถ้าเราเผลอไปบูชาเปรต มารอสุรกาย เราก็จะมีภัยนะคะ เหมือนมีคนดีกับคนร้ายนะคะ เราจะเลือกใช้คนซื่อสัตย์หรือคนขี้ขโมยก็ประมาณนี้นะคะ สวรรค์นรกมีจริงค่ะ เอามาให้ดู ก็ใช้สมาธิใช้สติการเจริญกรรมฐาน แล้วก็แยกออกมาก็จะรู้นะคะ บางทีเขาจะมีศาสตร์เรียนโหงวเฮ้งใบหน้า ถ้าเราไม่มีเงินไปเรียน เราก็ใช้สมาธิกรรมฐาน สวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็ได้นะคะ หรือยอดพระกันตปิฎกก็ได้ อันนี้ถือว่าช่วยเปิดทางให้เรามีตาทิพย์นะคะ ทำสมาธิ สมาทานศีลนะคะ แผ่เมตตา ก็ใช้ได้ แค่นี้โชคดีมีความสุข มีเงินใช้ มีเงินเก็บ หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ